คุณปังปอนฮะคุณเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวฮะ
ครับผม
ร้านคุณชื่ออะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบึ้มบั้มซัมเบสาขาแปดครับ
อ๋อ อยู่อยู่แถวไหนนะฮะ
อยู่แถว ลำลูกกาคลองหนึ่งครับผมอยากจะบอกว่าร้านผมนี่วิวสุดยอดมากนะฮะ คืออยู่ชนบทก็จริงนะฮะเขาเรียกว่าอยู่ ปริมณฑลนะฮะ
ปริมณฑล
ปริมณฑลก็จริงนะฮะ
ออกให้ยาวหน่อยฮะ
ครับผม
ครับ
ด้านหน้านะฮะมันจะเป็นเป็นดินถมๆกันแต่ถ้ามองจริงๆแล้วเขาเรียกว่าด้านหน้าร้านผมติดภูเขาครับ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยฮวงจุ้ยดี
ครับด้านหลังติดลำคลองครับผม
อ่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ส่วนตัวร้านติด
ติดอะไรฮะติดอะไรฮะ
ติดจำนองครับ
นี่ นึกแล้ว นึกแล้วว่าต้องมา
หาไส้แตกแหวกไส้ติ่งอย่างแน่นอนครับผม
เมเมนูเด็ดของที่ร้านคืออะไรครับ
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับแล้วก็มีในส่วนของเย็นตาโฟ บางคนก็ชอบเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟครับคือผสมกันครับผม
อ๋อ
ก็จะมีปลาหมึกกรอบที่อื่นเนี่ยผมถามจริงๆเขาให้กันกี่ชิ้นครับ
สองชิ้น
โอ้ย
สองสามชิ้นอะ
ร้านคุณให้เท่าไหร่
เป็นตัวครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันตัวใหญ่มากเลยนะ
ปลาหมึกเป็นตัวเลยเหรอ
แมงวันเป็นตัวครับผม
แต่แมงวันร้านเขาสะอาด
ยังไง
ฮะ
ล้างขาทุกตัว
ครับผม
แมงวันป่ะไม่ล้าง
ผมตื่นเช้าๆก็เช็ดปีกให้มันทุกตัวเหมือนกันนะฮะ
ที่ร้านเปิดกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นนะครับจนถึงสี่โมงสิบห้านี่น้ำซุปในหม้อหมดแล้วครับผม
ฮะ
โอ้
อ๋อคนมาซื้อหมดเลยเหรอ
คนเยอะมากเหรอ
หม้อรั่วครับ
อ๋อ
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะอ่ะขอให้ร้านพ่อเจริญเจริญนะพ่อ
แต่ตอนนี้ขายต่อได้แล้วครับหม้อไม่รั่วแล้วฮะผมเอาดินน้ำมันรวมถึงอาเทียนลนไว้แล้วครับผม
อ๋อหล่นไว้ที่หม้อ
ลนไว้ที่บ้องฮะ
แม่ ผมไม่อยากจะอยู่คณะเดียวกับคุณเหลือเกิน
อยากเห็นหน้า
เออคุณปังปอนครับ ถ้าวันนี้ได้เงินจากทางรายการจะเอาไปทำอะไรครับ
ผมจะช่วยเหลือสังคมครับผม
อ๋อทำอะไรครับ
ซื้อกาวแจกเด็กในชุมชนครับ
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
อะไรฮะ
กาวอะไรกาวอะไร
กาวอะไร
เป็นกาวลาเทคกาวร้อนเพื่อไปต่อติดงานเขาเรียกว่าส่งเสริมอาชีพให้น้องๆเขา
อ๋อ
โอเค
ครับ
กาวนี่ใส่กระป๋องหรือใส่ถุง
ใส่ถุง
สุดยอด
ใส่ถุงไว้สิครับใส่กระป๋องเด็กมันควักยาก
อ๋อ
แล้วเวลาเวลาใช้ทำไงฮะ
ฟื้อสูบเข้าไปฮะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก พี่เอฮะผมว่าพอดีกว่า เราอย่า
ผมที่ให้เด็กๆทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าอะไรฮะ
ผมเห็นพี่ตูนบอกหลายครั้งแล้วครับว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ไม่ยากแล้วครับ
ทำไงฮะ
ซื้อกาวแจกเด็กครับพอดมปุ๊บ
เออ
ทุกคนก็จะเหวอทุกคนก็จะบินได้
เขาไหวใช่ไหมเขาไหว
เออ ใครใครช่วยไปเอาไมค์ออกจากปากเขาทีครับ
เชิญครับ เชิญเชิญเชิญ บอกแล้วกาจะบอกเมื่อกี้ว่าระวังลื่นเออบ้าบอ
โอ้โห
ขยี้สุดตัวขนาดนี้ยังไม่กดปุ่มเขียวให้กันอีกเหรอฮะ
เอาเชิญครับ